สวัสดีค่ะ พบกับลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2558 นะคะ คาดว่า SET Index วันนี้มีโอกาสย่อตัวลงต่อนะคะ แรงกดดันหลักเนี่ยยังคงมาจากภายนอกนะคะ ทั้งเรื่องความกังวลใจที่มีต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ หลังจากที่ประธานเฟดหลายสาขานะคะ ทั้งที่นิวยอร์กแล้วก็ ที่เซนต์หลุยส์นะคะ ก็ออกมาให้ความเห็นในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในเร็วๆนี้นะคะก็ค่อนข้างจะกดดันตัวดัชนีดาวโจนส์หรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ประกอบกับราคาน้ำมันที่ดิ่งลงค่อนข้างหนักนะคะ เมื่อวานนี้ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสลดลงไปกว่า 2.7% ทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะกดดันหุ้นพลังงานบ้านเรารวมไปถึง sentiment การลงทุนจากภายนอกที่ได้รับแรงกดดันจาก 2 ปัจจัยดังกล่าวข้างต้นเมื่อวานนี้ของสหรัฐเนี่ยก็ทำให้ sentiment การลงทุนของภูมิภาคเนี่ยค่อนข้างอิงไปในทางลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีปัจจัยภายนอกค่อนข้างกดดันนะคะ ส่วนภายในของเราเองการประมูลใบอนุญาต 4G นะคะคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ก็ปิดการประมูลไปเรียบร้อยนะคะ ผู้ชนะก็ล็อตแรกนะคะ สล็อตแรกก็คือ True ได้รับไปนะคะที่ 39,792 ล้านบาทนะคะล็อตที่ 2 เป็นของ Advance นะคะ ได้ไปที่ราคา 40,986 ล้านบาทนะคะ ก็มีผลกระทบต่อหุ้นกลุ่ม ICT อยู่บ้างนะคะ ก็รายตัวอาจจะมีผลกระทบบวกและลบที่แตกต่างกันไปนะคะก็เข้าไปฟังในรายละเอียดอยู่ในรายงานฉบับเต็มนะคะ ในส่วนของกลุ่ม ICT ได้นะคะ ซึ่งถ้ามองในภาพรวมของตลาดวันนี้เนี่ยก็ต้องน่าระวังเรื่องของแรงกดดันจาก sentiment การลงทุนในเชิงลบทั้งจากภายนอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในเราเองที่หุ้นพลังงานน่าจะได้รับแรงกดดัน แล้วก็ ICT น่าจะยังคงมีบางส่วนที่ยังคงได้รับแรงกดดันในเชิง negative อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของต่างชาติที่ขายสุทธิออกมาค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ เมื่อวานนี้ในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็อนุพันธ์นะคะ กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยให้ทยอยสะสมหุ้นเพิ่มนะคะแถวๆ 1,360 นะคะจุดนะคะบวกลบนะคะลุ้น แรงพยุงจากกองทุน LTF RMF ในการประคองตลาดนะคะ เมื่อวานนี้เราถูก cut loss ตัว InTouch ไปนะคะ อย่างน่าเสียดายนะคะ ด้วย ผลกระทบจากเรื่องของการประมูลที่ค่อนข้างยืดเยื้อทำให้ Advance เนี่ยลงค่อนข้างแรงนะคะ InTouch ลงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นที่ราคาเปิดเนี่ยลดลงมา 7.62% นะคะ ก็จำเป็นต้องรับ loss ไปตรงนี้นะคะ ก็ขาดทุนออกไปนะคะ หุ้นที่ยังคงเหลือถือต่อก็คือ SVI นะคะ Cash Balance ติด 1 ตัวนะคะ ก็คือตัว Group List นะคะ ในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นเมื่อวานนี้ตัดขาดทุนตัว InTouch ออกไปในทำนองเดียวกันนะคะ ที่เหลือถือสถานะต่อ BA นะคะ TPI Polene SNC AOT AAV SVI นะคะ ส่วนหุ้นในส่วนของ SBL นะคะ Short Sell นะคะ เมื่อวานนี้ตัดขาดทุนตัวเซเป้ไปนะคะ ส่วนอิชิตันเนี่ยยัง short ไม่ได้นะคะ ปิดรายการรายงานลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ